ขณะที่ปฏิบัตินะ ก็มีความคิดเข้ามารบกวนบ้าง โดยเป็นธรรมดา ความคิดความจำย่อมเป็นปฏิปักษ์ ต่อสมาธิ สมาธิ จะเกิดไม่ได้เลย ถ้ามีความคิด เข้ามารบกวน แต่เราก็พึง ตั้งใจไว้ ว่าการที่เราได้ปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการยืนเดินนั่ง หรือแม้แต่ในอิริยาบถนอน จะสังเกตดูว่า ทุกท่วงท่าของเราเนี่ยจะมีความคิด ตลอดเวลา ความคิด เป็นอารมณ์ เมื่อมีอารมณ์ก็ย่อมมีจิต คือผู้รู้ว่า สิ่งสิ่งนั้นนะ เป็นอารมณ์ให้กับจิตเรา เราห้ามไม่ได้ เพราะความนึกคิดนะ มันเป็นโดยธรรมชาติ ของจิต เราไม่ได้คาดหวัง วันนี้ จะสงบหรือไม่สงบ จะแนบแน่นหรือไม่ก็ตาม ก็ปล่อยให้อย่างที่มันเป็นไป ไม่ตั้งด้วยความอยาก ด้วยความตัณหาในการปฏิบัติ ไม่คาดหวัง ว่ามันจะเป็นยังไงถึงผลของมัน หน้าที่ของเราคือ การตั้งจิต ไว้ให้ถูกต้อง คือเอาจิตเนี่ยมารู้อยู่ว่าขณะนี้ ความคิดอะไรเกิดขึ้น ก็แค่นั้นพอ เมื่อเรารู้ต่อความคิด ความคิดย่อมอยู่ไม่ได้ทนได้ไม่ได้นาน ความคิดย่อมมีความดับไป เพราะเรารู้ทัน การที่รู้ทันความคิด แปลว่าครั้งหนึ่งเรามีสติ แต่ตราบใดที่มีความคิดรบกวน แปลว่าจิตเราขาดสติ อันนี้เราก็ต้องมาฝึกกันนะให้มีเจริญการสติให้มาก พอต่อไป การฝึกสติของเราก็จะค่อยๆพัฒนามากขึ้นมากขึ้น เมื่อสติมีมากขึ้นมากขึ้น ความคิดก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง แต่ไม่ใช่ว่าความคิดจะเกิดไม่ได้เลย เพราะสติก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความคิดก็เหมือนกัน เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนกัน ทั้งสองอย่างย่อมแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา อันนี้คือกฎธรรมชาติของสัจธรรม ในความแปรเปลี่ยนไป ก็โดยเป็นปกติตามเหตุตามปัจจัย เราเพียงหน้าที่รู้ว่าขณะนี้ จิตใจเรามันเป็นอย่างไร อารมณ์ชื่อว่า เป็นสิ่งที่ถูกจิตรู้ ฉะนั้นจิตของเรา ย่อมว่างจากอารมณ์ไม่ได้ ทั้งความดีใจ เสียใจ เหงาเบื่อหน่ายเซ็ง ความรำคาญใจหงุดหงิดรำคาญขัดเคือง ท้อแท้ อันนี้เป็นอารมณ์ของอกุศล หรือที่เรียกว่า อารมณ์ที่เศร้าหมองที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ ส่วนอารมณ์ที่ดี ก็เป็นอารมณ์เกี่ยวกับการที่เรา สร้างกุศลคุณงามความดี ความปลื้มใจ ความเบิกบาน ความยินดี ความพอใจในบุญ ความสุขสบายในความอิ่มใจ ความร่าเริงเบิกบาน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ของจิต แต่เป็นในทางกุศล เป็นในทางที่ดี ทั้งสองอย่างนี้เรียกว่าอารมณ์ และอารมณ์จะเกิดขึ้นในเราไม่ได้เลย ถ้าขาด การปรุงขึ้นมา ฉะนั้นความปรุงตรงนี้แหละเป็นต้นเหตุ ของความคิดทั้งหลาย การดับสังขารเนี่ยเรียกว่าสังขารคือการนึกคิดปรุงแต่งนะ เป็นสิ่งที่ดับได้ แต่การจะดับได้เนี่ย ก็ต้องรู้วิธีดับก่อน สังขารประกอบไปด้วยสามอย่างคือกายสังขาร วจีสังขาร มโนสังขาร สังขาร ส่วนหนึ่งที่เรียกว่าร่างกาย คือรูปธรรม ได้แก่ร่างกายของเรานะ ส่วนอีกสังขารอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าตนนามธรรม สังขารนี้จะปรุงทั้งความสุขความทุกข์ ความนึกคิด ความจำได้ในอารมณ์ต่างๆ ในสิ่งต่างๆ ในสถานที่ต่างๆ ในบุคคลชุมชนต่างๆ เมื่อปลุก ขึ้นมาปรุงขึ้นมา ก็ย่อมมีจิต เป็นผู้รับรู้เหตุการณ์ทั้งหมด ฉะนั้นสังขารตัวนั้นแหละ ที่เป็นตัวปัญหาต่อการปฏิบัติธรรมของเรา แต่ก็ใช่ว่าปัญหานี้จะแก้ไม่ได้เลย การแก้ปัญหาก็ต้องรู้จักเหตุของปัญหาก่อน ว่าเหตุของปัญหาเนี่ยมาจากที่ไหน ความไม่สงบความสงบ อันนี้ก็เป็นปัญหามาจากเหตุเหมือนกัน จิตที่ไม่สงบเนี่ย ก็เพราะจิตที่ขาดความสุข จิตที่สงบ เพราะจิตนั้นมีความสุข ทุกครั้ง ในการเจริญสติ เรา ต้องระวังให้พึงให้มากว่า อย่าพยายาม เพียร ตั้งใจจดจ่อมากเกินไป เพราะสิ่งสิ่งนั้นจะทำให้เราขาดความเป็นธรรมชาติของการปฏิบัติ การปฏิบัติ เพียงแค่รู้ว่า เมื่อสังขารความคิดเกิดขึ้น แล้วก็เพียงระลึกรู้ว่าขณะนี้เขาเกิดขึ้น เมื่อเรารู้ครั้งหนึ่งเขาก็ดับลงครั้งหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็รู้อีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ดับลง อันนี้ก็บ่งบอกว่า สังขารต่างๆไม่เที่ยง สังขารไม่ใช่เรา เราไม่ควรยึดมั่นในสังขารนี้ ไม่ว่าจะเป็นสังขารทั้งร่างกายทั้งจิตใจล้วนไม่ใช่เรา เขามีหน้าที่ของเขา เป็นไปโดยธรรมชาติตามเหตุตามปัจจัยของเขา เขาหมดเหตุหมดปัจจัย ก็ต่อเมื่อ การที่เราเข้าใจว่าเหตุของปัญหาเนี่ย มาจากตรงไหน เราต้องวางใจ ให้ฉลาดในการปฏิบัติ จะได้ไม่เสียเวลาต่อตนเอง การเจริญสติก็เพื่อจุดมุ่งหมายให้รู้เท่าทัน ร่างกาย ตั้งแต่หัวถึงเท้าของเรา แล้วก็จิตใจ ที่มีความรู้สึกนึกคิดนะ ในแต่ละวันแต่ละวันนะ นี่คือเป้าหมายของการเจริญสติให้เรารู้เท่าทัน ถ้าเราไม่รู้เท่าทันจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดความหลง ว่าร่างกายเนี่ยเป็นเรา จิตใจเนี่ยเป็นเรา เมื่อมีความหลง ก็ย่อมทำกรรมสิ่งต่างๆได้มากมาย ก็คือการก่อภพก่อกรรมสร้างเวรภัยไม่จบสิ้น อันนี้เป็นบาปกรรมที่เป็นบาปละเอียดเหมือนกัน ถึงเราไม่ล่วงออกมาทางกายทางวาจา แต่ก็เป็นทางบาปทางจิตใจ เพราะว่าจิตเราขาดสติ คือขาด ความ รู้สึกตัวเท่านั้นแหละ ก็เกิดความหลงขึ้นมา เมื่อมีความหลง ก็ย่อมสำคัญตนถือว่าเป็นเรา เมื่อเป็นเราขึ้นมา ของทั้งหลายสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่เนื่องด้วยในชีวิตของเรานี้ก็เป็นเราขึ้นมา เมื่อเป็นเราขึ้นมา เราก็มักมีปัญหา เมื่อเรามีปัญหา ย่อมมีเขา เขาก็ย่อมมีปัญหา ฉะนั้นเราและเขาปัญหาจึงไม่จบสิ้น เพราะ ความหลงจากตัวเดียว ความหลง มีกันอยู่ในใจ ทุกคน ตรงกันข้าม ความรู้ ที่เรียกว่าสัมปชัญญะ คือรู้สึกตัวครั้งหนึ่งก็หายลงครั้งหนึ่ง ความรู้สึกตัวก็มีอยู่ในใจของเราทุกคน เราต้องชั่งประเมินเอาว่าแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ความหลงกับความรู้อันไหนมากกว่ากัน ความรู้มากก็หลงมากหลงน้อย ความหลงมากก็รู้ตัวน้อย อันนี้มันมีสองอย่าง แยกจากกันไม่ได้ ธรรมะของพระพุทธองค์ เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน ก็คือธรรม ดับสังขารนั่นเอง เขาเรียกว่าอสังขาร คือธรรมที่หมดจากการปรุงแต่ง ก็คือความที่ดับความเป็นเราได้ ฉะนั้นเราก็ต้องจะเข้าใจก่อนว่า ความที่ไม่เป็นเราเนี่ย เป็นอย่างไร แต่ถ้าเรายังหลงอยู่มันก็ยังเป็นเราอยู่ เพราะความเห็นจิตใจตรงนี้ ยังสำคัญว่าร่างกายจิตใจเนี่ยเป็นเรา สติที่ยังอบรมไม่สมบูรณ์ยังไม่เป็นสติปัฏฐาน ยังไม่เป็นมหาสติที่ใหญ่พอ ก็ย่อมสำคัญ ตนผิด สำคัญตนผิดจึงเป็นปัญหาต่างๆมากมายหลากหลายปวดหัว วิ่งวุ่นกันไม่หมด ก็เพราะปัญหาจากตัวเดียวจากจิตใจจากร่างกายเนี่ย เราเพียงแต่ไปโทษแต่สิ่งภายนอก ว่าสิ่งสิ่งนั้นเขาคนนั้นเธอคนนี้ทำให้ฉันมีปัญหา เพราะฉัน เพราะเขา ถ้าไม่มีเขาถ้าไม่มีฉัน ทำไมต้องทำกับเราทำไมต้องทำกับฉัน อันนี้คือเป็นเรื่องของกิเลส เป็นเรื่องของความหลงความโง่ของเรา เราไปโทษแต่สิ่งภายนอก ว่าภายนอกเป็นสิ่งที่มีปัญหา แต่หารู้ไม่ว่าภายในใจของเรานี่แหละ เป็นปัญหา ที่สุด ที่จบไม่สิ้นจบไม่ได้ การเจริญสติก็เพื่อการยุติปัญหาสิ่งเหล่านี้แหละ มันจะได้หมดปัญหาเสียทีเพราะการอบรมจิต ให้เข้าใจก่อนว่า อารมณ์ของจิต เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ เมื่อตั้งอยู่แล้ว ย่อมมีความเสื่อมคลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จะอยู่ในจังหวัดไหนประเทศไหน ภพภูมิไหน ก็เป็นอย่างนี้หมด นี่ถ้าเรามองเห็นตัวนี้ เราก็จะได้ปัญญาที่ชื่อว่าความไม่เที่ยง นี่ลักษณะของความไม่เที่ยง มันแปรปรวนธรรมดา ทุกอย่างเมื่อเราเห็นโดยความไม่เที่ยงแล้ว เราไม่ควรยึดถือเลย เพราะขืนยึดถือไป ถ้าสิ่งสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนจากเราไป จากที่เราตั้งใจไว้ว่าห้ามแปรเปลี่ยนนั้น ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไป เราก็ต้องเป็นทุกข์ โดยธรรมดา เราไม่ชอบความทุกข์ แต่เรายังสร้างเหตุของความทุกข์ อันนี้แปลกไหม เราพึงปรารถนาความสุข แต่เรายังสร้างเหตุของความทุกข์ มันจะได้สุขอย่างไรเล่า ฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจในการสร้างเหตุ ในการรู้จักตัวปัญหาก่อน ปัญหาความวุ่นวายอยู่ภายในจิตใจของเรา ใจเราพึงไปดูอยู่ข้างนอก ทำไมไม่ค้นคว้าดูที่ใจตนเอง ว่าใจตนเองนะมันหมดปัญหาหรือว่ามันยังมีปัญหาอยู่นะ มันควรทำเช่นไร ควรจัดการกับจิตใจดวงนี้เช่นไรดี